สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาพับเหรียญโปรยทานเป็นรูปดาวแบบนี้ค่ะ ก็มาเริ่มกันเลยนะคะ เราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองความยาว หนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรค่ะเราจะใช้ด้วยกันทั้งหมดหนึ่งเส้นนะคะ จากนั้นเราก็จะเอาเหรียญมาค่ะแล้วก็เอาปลายด้านหนึ่งของริบบิ้นนะคะเอาซ้อนลงไปข้างล่างของเหรียญแบบนี้ค่ะโดยที่ให้ปลายมันยาวเลยมาประมาณสัก หนึ่งถึงสอง เซนนะคะประมาณนี้ค่ะจากนั้นก็พับทับด้านหน้าของเหรียญเข้ามาแบบนี้นะคะ แล้วจากนั้นก็เอาปลายด้านยาวค่ะพับทับ เข้ามาลักษณะนี้นะคะ จากนั้นทีนี้ เอาริบบิ้นค่ะพับซ้อนลงไปข้างล่างของเหรียญโดยที่ให้ปลายริบบิ้นนะคะ มันเฉียงออกมาโผล่ตรงนี้นะคะ จากนั้นก็เอาริบบิ้นพับด้านหน้าแล้วก็ปลายริบบิ้นดึงเข้าหาตัวเราแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้จากนั้นทีนี้เราก็พับซ้อนเข้าไปข้างล่างของเหรียญค่ะ แล้วปลายริบบิ้นนะคะเราก็จะดึงให้มันมาโผล่ตรงนี้ค่ะ จากนั้นก็ ดึงริบบิ้นนะคะพับลงมาลักษณะนี้แล้วก็ดึงริบบิ้นเฉียงไปทางด้านขวามือนะคะให้มันเป็นลักษณะนี้ ทีนี้มันก็จะเริ่มมองเห็นเป็นลักษณะห้าเหลี่ยมนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแบบนี้ จากนั้นค่ะ เอาริบบิ้นนะคะพับซ้อนลงไปข้างล่างของเหรียญค่ะแล้วก็ดึงริบบิ้นนะคะออกมา ทางด้านซ้ายมือนะคะ ให้ได้แบบนี้นะคะ จากนั้นก็พับทับด้านหน้า แล้วก็ดึงปลายริบบิ้นเฉียง ไปทางด้านขวามือแบบนี้ เป็นลักษณะนี้นะคะ พอได้ลักษณะนี้แล้วนะคะทีนี้เราก็จะพลิกกลับมาอีกด้านหนึ่งนะคะก็พลิกลงมาลักษณะนี้เลยค่ะ โดยที่ให้ริบบิ้นนะคะมัน อยู่ทางด้านขวามือนะคะ จากนั้นทีนี้เราก็จะมาทำแฉกแรกกันเลยค่ะก็จะจับริบบิ้นค่ะ ม้วนไปด้านหน้าลักษณะนี้นะคะแล้วก็ดึง ส่วนปลายริบบิ้นลงไปข้างล่างนะคะมันจะได้กรวยแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงให้กระชับ มันก็จะได้กรวยเป็นมุมแหลมแบบนี้แล้วเราก็จะดึงให้มันครอบลงไปที่ มุมแหลมข้างล่างตรงนี้ค่ะ ก็ดึง ก็จะได้ลักษณะนี้ จากนั้นหมุนชิ้นงานเรานะคะ ทวนเข็มนาฬิกาข้ามหนึ่งมุมก็คือมุมนี้ แล้วเราจะมาทำแฉกที่สอง ตรงมุมนี้นะคะ ก็ทำเหมือนเดิมค่ะ จับริบบิ้น ดึงไปข้างหน้านะคะ โค้งไปข้างหน้า แล้วก็โค้งลงข้างล่างค่ะ แล้วก็เอาทับกันแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงให้กระชับ ก็จะได้กรวยแหลมครอบลงไปที่มุมข้างล่าง ตอนนี้เราก็ได้สองแฉกแล้วค่ะ ทีนี้ก็หมุนชิ้นงานทวนเข็มนาฬิกาข้ามมุมนี้หนึ่งมุม แล้วก็มาทำแฉกที่สามตรงมุมนี้ จับริบบิ้น ดึงไปข้างหน้านะคะ แล้วก็ม้วนลงข้างล่าง ได้กรวยแบบนี้ แล้วก็ดึงให้กระชับ เอาครอบลงไปที่มุมตรงนี้นะคะ มุมเล็กข้างใน ก็ได้แล้วนะแฉกที่สาม ต่อมาข้ามหนึ่งมุมก็คือมุมนี้นะคะ ก็มาทำแฉกที่สี่ค่ะ ตรงนี้เหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วก็แฉกสุดท้าย ทีนี้เราก็จะเห็นว่ามันจะได้แฉกของดาวนะคะ ห้าแฉกเลย เราก็จะทำแบบนี้ อีกหนึ่งรอบค่ะ ก็จับริบบิ้นนะคะ โค้งตามแฉกแหลมๆข้างล่างเลยนะ เห็นไหมคะ ก็ได้แล้วหนึ่งรอบ ข้ามมุมนี้มาที่มุมนี้ ม้วนริบบิ้นตามมุมแหลมข้างล่างเลย ก็ทำให้ครบทั้งห้าแฉกนะคะ ทีนี้ พอครบห้าแฉกแล้วก็พลิกกลับด้านมาค่ะ มันก็จะเป็นลักษณะนี้ ทีนี้เราจะมาเริ่มทำให้ตรงนี้มันเริ่มนูนขึ้นมานะคะ ก็จับริบบิ้นค่ะ แล้วก็บิดโค้ง เข้าหาตัวเราแบบนี้ แล้วก็เอาปลายริบบิ้นนะคะ ซ้อนเข้าไปข้างล่างเส้นนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วทีนี้เราก็ค่อยๆดึงให้กระชับ มันก็จะได้กรวยเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เอากรวยเนี้ยครอบลงไปที่มุมแหลมข้างล่างนะคะ ก็ดึง ก็ครอบลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะเป็นลักษณะนี้ จากนั้นทีนี้ ริบบิ้นมันชี้ไปด้านหน้าใช่ไหมคะ เราก็จะข้ามมุมนี้แล้วก็ มาทำเหมือนเมื่อกี้ที่มุมนี้ค่ะ ก็จับริบบิ้นนะคะ ดึงไปทางด้านขวามือแล้วก็เอา บิดริบบิ้นนะคะ ให้มันเป็นลักษณะนี้ จากนั้นก็เอาปลายริบบิ้นซ้อนลงไปข้างล่าง เส้นนี้นะคะ แล้วก็ดึงให้กระชับค่ะ ทำให้มันเป็นกรวยนะคะ ครอบลงไปที่มุมข้างล่างค่ะ มันก็จะฝืนริบบิ้นนิดนึงนะคะ ด้านนี้ เทคนิคง่ายๆนะคะ เราก็ดึงตรงโคนริบบิ้นตรงนี้นะคะ ดึงเข้ามาข้างในค่ะ แล้วเราก็ค่อยดึงนะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้ ส่วนตรงนี้ที่ดูไม่สวยไม่ต้องกังวลนะคะ เดี๋ยวมันจะสวยเองค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะมาทำกรวยครอบที่มุมนี้กันค่ะ ก็ทำเหมือนเมื่อกี้เลยนะคะ จับริบบิ้นค่ะ บิดแล้วก็เอา ริบบิ้นฝั่งทางด้านขวามือซ้อนเข้าไปด้านล่าง เส้นซ้ายแล้วก็ดึงให้กระชับ ให้มันเป็นกรวยค่ะ แล้วก็จับมันครอบลงไปที่มุมนี้นะคะ เป็นลักษณะนี้ แบบนี้นะคะ จากนั้นทีนี้เราก็จะทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดความยาวริบบิ้นค่ะ ก็ข้ามหนึ่งมุมเหมือนเดิมนะคะ ก็ไปทำมุมที่ริบบิ้นเนี่ยมันชี้ไปเลยค่ะ เห็นไหมริบบิ้นมันชี้ไปที่มุมนี้ เราก็ ทำกรวยครอบที่มุมนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ เราก็หมุนชิ้นงานไปตามถนัดเลยนะคะ เห็นไหม อันนี้ ก็จะหมุนนะคะ ให้มันมาอยู่ทางด้าน ขวามือค่ะ จะได้ถนัดนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ทีนี้นะคะ พอความยาวริบบิ้นเราหมดแล้วค่ะ เราก็จะเอาริบบิ้นนะคะ โค้งพันตามมุมแหลมนะคะ อันนี้นะ แล้วทีนี้เราก็จะใช้กรรไกรนะคะ ตัดความยาว ตรงนี้ออกนะคะ ให้มันประมาณนี้ค่ะ ไม่ให้มันเลยตรงนี้นะคะ มันจะเห็นลายเส้นของมันอยู่ จากนั้นเราก็เอาปลายริบบิ้นสอดเข้าไปด้านล่างตรงนี้ค่ะ เป็นการเก็บปลายริบบิ้นนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้เหรียญโปรยทานเป็นรูปดาวแบบนี้ค่ะ